คุณรู้หรือเปล่าว่าเพลง Old Town Road ของศิลปิน Lil Nas X เคยโดนไล่ออกจากชาร์ต Billboard Top ร้อยด้วยนะ ตอนแรกเนี่ย Lil Nas X เขาได้ปล่อยเพลง Old Town Road นะ แล้วมันได้ถูกจัดเข้าไปในชาร์ต Billboard Hot Country Song เพราะว่ามันมีจังหวะแล้วก็เครื่องดนตรีแบบ Country ผสมอยู่ แต่ว่า Billboard เนี่ยได้ทำการถอดเพลงออกจากชาร์ต Country โดยที่ให้เหตุผลว่าเพลงนี้เนี่ยมันไม่ตรงตามองค์ประกอบของแนวเพลง Country ในปัจจุบัน มันเลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงเรื่องแนวเพลงแล้วก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่รู้ไหมว่าเขาทำยังไง ไม่ให้ฉันอยู่ใน Billboard Hot Country Song ใช่ไหมได้เขาก็เลยไปชวนศิลปินอีกท่านหนึ่งที่ชื่อว่า Billy Ray Cyrus เป็นศิลปินคันทรีชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา มาร่วมร้องเพลง Old Town Road ในเวอร์ชันรีมิกซ์หลังจากนั้นเนี่ยก็ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในหมวดเพลงคันทรีนะครับผมแล้วก็กลายเป็นเพลงที่ครองอันดับหนึ่งนานที่สุดอยู่อันดับหนึ่งทั้งหมด สิบเก้า สัปดาห์ คุณเห็นไหมล่ะ เพลงที่ถูกถอดออกกลับกลายเป็นเพลงที่ดังที่สุดในยุค เพราะว่าเขาไม่ยอมแพ้นั่นเองครับผม